สวัสดีครับ โอ้โห ใครทำโอ้โห จะเช็ดตา ใครจะเช็ดตา หืม ใครจะเช็ดตา ใครจะเช็ดปาก ใครจะเช็ดปาก หืม วันนี้น่ะ จะพาหนูออกไปเที่ยวด้วยนะคะ เช็ดลิ้น เช็ดลิ้น <laughs> ไม่ใช่ไอติมมาลูก อย่าเพิ่งกัดค่ะ ใครจะไปเที่ยว ใครจะไปเที่ยว พอละ ใครจะไปเที่ยว
ไปเที่ยวกันนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ชุ่มฉ่ำมากเลย ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ไปมีนัดที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แผนกแพทย์แผนไทยนะคะ มีนัดไป ทำเกี่ยวกับการอยู่ไฟ มีอบ ทับหม้อเกลืออะไรต่างๆเนาะ ก็เขาทำใบนัดให้ตั้งแต่วันที่เราคลอดนะคะ ออกจากโรงพยาบาล จนถึงวันเนี้ย เอ่อ สามสัปดาห์แล้วนะ คือจริงๆก็ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ โบราณเขาก็บอกว่าเพิ่งคลอดลูกไม่ถึงหนึ่งเดือน ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะ แต่ว่าอันนี้มันก็จำเป็นนะคะ ไม่มีใครช่วยดูน้อง ก็เลยต้องยกมากันทั้งครอบครัวเลย วันนี้ให้เบบีนอนในคาร์ซีทค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อเป็นคนดูแลให้ เดี๋ยวว่าจะต้องเข้าไปทำ ธุระข้างในนะคะ มาถึงโรงพยาบาลก่อนเวลานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พ่อบ้านไปซื้ออาหารเช้าอยู่ ก็คือเขาจะมีสหกรณ์ ขายพวกอาหารพวกนมน้ำต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกัน หลับปุ๋ยเลย ที่ประจำขึ้นรถเมื่อไหร่ก็หลับเมื่อนั้น
อ่ะ ซื้อกับข้าวมาละ
ได้อะไรมากิน
ก็มีข้าวมันไก่กับกะเพราซื้อมาสามกล่องเลย
โอ้โหทำไมซื้อมาเยอะกันจังกินสองคนเอง
เอ้าก็คนละกล่องไง คนละกล่อง มา มาเอาหนึ่งกล่องใช่ไหมแล้วก็หนึ่งกล่องของป้าอีกหนึ่งกล่องก็ถามลูก หลากินข้าวไหมลูก อ่ะแสดงว่าไม่เอางั้นก็ของป้าสองกล่อง
อ๋อ
<laughs> ก็มีสามคน
อ๋อ ซื้อมาเผื่อแต่ลูกไม่กิน
เออ ลูกไม่กินก็ป้ากินไง ตอนนี้ไปไป จุดแพทย์แผนไทยเลยนะครับก็ เมื่อกี้จับลูกเลอเลอไปครั้งเดียวอาจจะต้องจับอีกรอบนึงนะครับ ก็วันนี้น่าจะอยู่ข้างนอกนานนะครับก็เตรียมนมมา ขวดหนึ่งนะปกติจะให้กินนมแม่แต่ว่าถ้ามันไม่สะดวกเนี่ยก็กินนมผงได้นะครับผมมีสำรองไว้ น่าจะมีปัญหาแต่นมแม่กับนมผงนี่ต่างกันนะเรื่องการเลอนะครับ นมแม่นี่จะเลอออกมาน้อยไม่ค่อยเยอะนะครับอาจจะเป็นที่จุกหรืออะไรสักอย่าง แต่ถ้าเป็นกินนมผงอะ เลอออกมาแบบ <laughs> ต้องเลอบ่อยๆนะเหมือนน้องนาหลาจะกินจุด้วยถ้ากินนมขวดนะหรือรูมันอาจจะใหญ่กว่านมแม่นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนเอ่อคุณแม่ทำภารกิจเสร็จเลยแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะเบบีกินนมเรียบร้อยนะคะกำลังเตรียมตัวนอน ก็สำหรับวันนี้ที่ไปโรงพยาบาลตามนัดนะคะจะเป็นแผนกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแพทย์แผนไทยก็จะมีการนวดนะคะมีการเอ่อประคบเต้านมแล้วก็มีการทับหม้อเกลือด้วยจริงๆเขาจะมีให้เหมือนกับ อยู่ไฟด้วยนะคะแต่ว่าปายไม่ได้อยู่ไฟเพราะว่าวันนี้เอาน้องไปด้วยก็คือกลัวว่าจะเผื่อนั่งๆไปแล้วต้องแบบรีบออกมาให้นมอะไรอย่างเงี้ยมันจะขาดตอนนะคะก็เลยข้ามขั้นตอนนี้ไปแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะทำครบสูตรเลยจริงๆมีห้าอย่างเนาะปายก็จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ใช้เวลาประมาณ สามชั่วโมงนะคะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะใช้เวลาเยอะอยู่เพราะว่าเอ่อเราจะทำครบสูตรห้าอย่างเลยเนาะรู้สึกทำแล้วก็โอเคดีนะคะเขาจะมีนวดด้วยมีบีบมีจับเส้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะรวมค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปเมื่อกี้นะคะแค่สามสิบบาทเองพอดีว่าคุณหมอเขาซักประวัติเรื่องของน้ำนมนะคะก็เลยได้ยาสมุนไพรเสริมน้ำนมมามีอะไรนะดอกดีปลีมีขิงมี หลายๆอย่างนะคะที่ช่วยเรื่องน้ำนมด้วย ก็ได้ทั้งนวดตัวนะคะ แล้วก็ได้ยามาด้วยเสียไปแค่ สามสิบ บาทเอง และเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะก็ต้องไปอีก เพราะว่าปาจะต้องไปทั้งหมด ห้า วันนะคะ ที่นัดไว้วันนี้ไปและ แล้วก็เหลืออีก สี่ วันกะว่าจะทำให้ครบสูตรเลย แล้วพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้เอาน้องดาหลาไปด้วยนะคะ ให้คุณพ่อดูที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวไปจะต้องขับรถไปเองเนาะ ระยะทางจากที่บ้านไปถึง โรงพยาบาลก็ประมาณ ห้า กิโลนะคะ ไม่ไกลมาก เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น vlog สั้นๆนะ มาอัปเดตนะคะ น้องดาหลาอายุ ยี่สิบสาม วันแล้วเกือบครบ หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ ส่วนคุณแม่ก็แข็งแรงดี แล้วก็เดี๋ยวมีทำแพ็กเกจอยู่ไฟนะคะ ห้า วัน ส่วนคุณพ่อก็หลายๆคน request ว่าอยากจะให้โกนหนวดโกนเครานะ ก็จัดไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามพวกเรา เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ